Tom Street Food นะครับวันนี้ก็มากับเมนูนะครับ ตำป่านะครับแล้วก็เหนียว ไก่ ไก่ย่าง น้ำไก่ย่างแดงนะครับชะอมและผักนะครับดูครับผัก โหสีสันงามตาเลยครับ อร่อยปากลำบากตูดแน่นอนวันนี้ แน่นอน นะครับ ดูยั่วยั่วยั่ว อืมนะครับ อยากจะคิดอยากจะดูสภาพเลย นี่ตอนใหญ่ ป๊าบเขาให้ ครับโอ้โห บัลเลอร์ ของดีอ่ะ อืม ยอด อืม อร่อยอร่อย อืม โอ้ย ดู อืม ชะอมผักชะอมสด อืม สุดยอด จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย อืมอืม น้ำมันเฮีย น้ำมันเฮียครับน้ำมันเฮีย อร่อย อร่อยแรง เออมาพี่น้องกินข้าว ไม่เอาบอมโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคนนี้นะครับโบ๊ะครับโบ๊ะ นะครับมาโบ๊ะกันมากินโบ๊ะกันดีกว่านะครับ กินเข่ากินเข่า สาวอีสานบ้านผมเรียกว่ากินเข่า โอ้ มีข่าวเอาข่าวมากินด้วยกันด้วยครับ โอ้ย อร่อย สุดๆ อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของร้าน ตำสะดุ้งแต๊ดนะครับ ก็ตำให้ โอ้โหสุดยอดเลย แต่เป็นเมนูตำป่าครับ ชื่อร้านเขาสุดยอดจริงๆ พอดี โชคดีผมเป็นผู้ชาย ก็เลยไม่ค่อยสะดุ้งเท่าไหร่ สะดุ้งแต่ปาก โอ้ยเลียดีกว่ามั้ง อืม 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 สงสัยอยากให้ผมเลียแน่นอนเลยตำสะดุ้งเนี่ย นี่อะไหลอะไหลอยู่เรื่อยเลย อย่าคิดลึกนะครับเรียนน้ำส้มตำนะครับ ไม่เอาไม่คิดลึก อ๋อ อืมมันจะให้เลียอีกแล้ว เผ็ด กระจาย กินอย่าไปคิดมากนะครับ อย่าไปคิดลึกด้วย มันเป็นชื่อร้านของเขาเฉยๆครับ ตำสะดุ้งแต๊ดนะครับชื่อร้านชื่อร้าน อืม อืม อย่าคิดลึกนะจมน้ำตายนะครับ ไม่เอาไม่คิดลึก ประกาศประกาศนะครับ สำหรับผู้ที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับกรุณาอย่าคิดลึกในคลิปนี้นะครับ ติดติด ไป เฮ้อสะดุ้งครับสะดุ้งตำนะครับชื่อร้านเขาตำสะดุ้งแตกโอ้โห ก็ชื่อก็ได้ใจละ แต่เมนูนะครับเมนู ตำป่าหอยใหญ่ <laughs> โอ้คือ สุดยอด ชื่ออาหารสุดยอดเลย อ่ะหมดละ เกือบหมดละ อืม โอ้ยอร่อยเผ็ดนะครับถึงใจเลยครับ แต่ไม่เอานะครับอย่าไปคิดลึกในเรื่องของเมนูนะครับมันเป็นชื่อของทางร้านเขาตั้งมานะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ Tom Street Food ที่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ ถึงว่า จะเป็นเสี้ยว นาทีที่ทุกคน เข้าดูนิดนึงผมก็ดีใจแล้วครับอย่างน้อยๆนะครับก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ผมได้มีโอกาสนะครับที่จะพัฒนาและ ทำต่อไปให้ดียิ่งขึ้นครับ จาก Tom Street Food ครับ แล้วก็ ท้ายที่สุดนะครับ ขอขอบคุณนะครับคนที่ ชอบนะครับก็กดไลค์รักก็กดแชร์ถ้ารักแน่ๆกด subscribe ครับบ๊ายบาย